ขัตตั้งสจจที่ฐานจับและน่านระมีหลุงปู้ถวหลวงปู่ดูขอหลวงปู่ได้ปรดเมตตาอาราธนามรมีโลงอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า่นตั้งแต่พระบุทธเจ้ามาถ่อมโนจะพัแนาดีจนจุบันระมีลงขอเรีบประเจริพระเจ้าพระบุทธสัตย์พระธรรมเลี้ยงส่งทั้งหลายรมีลงขอห้บุกคนทั้งหลายั้งนต่อดีตปจะบริักอนักขขอระมินูุทถวหลวงปู่ดูหลวงตามาเป็นที่สุดขอราธนาบรมีทั้งหมดทั้งมวลแม่ลวงต่างๆรามทั้งโลกทาตอาประกอบด้วยหีบชักามมสุร เขาทำเงินแสงกุฏิจักรวาลได้วงเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่เกิดต่อมาได้วงเทวาที่เกี่ยวพันกับองที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้อกับข้าพเจ้าโดยตั้งแต่ดีเจ้าหนุ่มจะาบ้านละนะคุณท่านปู่พิชิตเจ้าฟ้านั่นท่านเจ้าตุ๋มละานสองสี่พายมค์เฉพาะบริวารพันสี่สยามเทวาทีิรารุลุงเวลาบุรุษ เวลาตีนน่อยที่ข้าบุตสาเป็นนีสยามโอเปตกลายพระศรีระบบทลายสันเจ้าพ่อเมืองถูจจอพระซึ่งเมืองพะทรงเมืองพระลวันละหุเจ้าภูมิารีแม่พระนีแม่ขุนขาปะพงปะพิรุณพ่อาโยมใชพร้อมด้วยบริวารพี่ยาคุพีอาหน้าุดดหอมด้วยบริวารคุณายเชลบร่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานทยามศักดิ์สิทธิ์ทลายที่ข้าเจ้าเคยดานไรของปู่ได้บุตเมตาน้ำนั้นทั้งหลายม่อสุบะวิจารณอมกับพ่กเจ้านักบัตร้วยเถิด พุทธ the ังชุ่ยต้องมีปุชฌมีธรรมังชุ่ยต้องมีปุชฌมีสังฆังชุ่ยต้องมีปุชฌมีพุทธาวาธาีธรรมเอนามิสังฆาตมีเขารูปะชาจเดคุณธรมมีมาตาปิตุคุณนารมมีพระใต้สิกขาคุณนารมมีนาโมตัสสกัตโตละโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสกัตโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสกัตโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสาราคาชามีธรรมังสาราคาชามีสังฆังสาราคาชามี ท http, Islands Islands ุติยมปีผู้ตังสานัามีทุติยมปีทำมังสารัามีทุติยมปีสังฆัาสานัขามีตติยมปีผู้ตังสานัามีตติยมปีทำมังสารนัามีตติยมปีสังฆัาสาัามีปานติปตาเวรมีนีขับังสามัยมีทินนาทานาเวรมนิี่ขับังสามัยมี ก้าไม่สิมิชาจาราเวลรัมณีกิขารังสัมเดียมีคือราเมลยามาชัประมาณฐานาวลรมณิกิขารังสัมเดียมีอิมานีปัจจาจศขารังานีสัมเดียมีอิมานีปัจจาจศขารังานีสัมเดียมี อ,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 อีมันนี้เนแต่เสือออกมาเลยสวยเลยมีสีเลยนะเสื้เตียนตสีเลยนะเพราะคาสับาสีนั้นเนี่ยสีเ่นนั่นให้เตเศษตดตัดน้อยสวยที่ยนโมตัสัพพวโตระโตสมมาสมุทรสสะรนโมตัสัพพวโต หละตัสมมาสมุตศานะโมตาสออตวลัตัวสมมาสมุตศสพุทธางานนังกลมีนัมา้านงกลมีสังคารนังกลมีน้โมริสตัต่ะเดียติวนโมริสตวติมยาอิติบขอนโมริสตัวติมติวขน้โมริสตัผมมาปัญญนโมริสตผมมาปัญญนโมริสตวมาปัญญยอดโลโซไม่เจตนะพูทธาเมีตัวมียงม่ยอนสาพปัปังนัตุ ยอทดสอบหัดเจเซนะถ้าม้าไ่โตทาม้ามโตไม่ไมมอารมรังรรสรระปปัง alam? นัสตุยอดสมเจเตนะถ้าสังคารม่ปะาะโตไม่เังม่รสัปปปะฟังนัสตุนัมตสัะโตระโตสมานสมุนส นโมตสัตตสสะขะโตละโตสะมาสะมุทัสสะนโมตสัตตสสะขะโตละโตสะมาสะมุทัสสะนโมตสัตตสสะขะโตละโตสะมาสะยุตินโมปทายาวุทัยลาตานยานมณีน,นภราาสีสาสะเฟดมาบุตโตโม,มสังโฆยะระวนา,าุทธพพิชามชาชัดสังฆาพิชาอากีทานา้ำกระทั่งสิวลีจะมเทรังวนามิ พุลต่านามิฮัตเตโยนามิสับโสพุทธะธรรมะสังฆาพุชิมีนโมพุทธายะวัฏฐาใจลัตตาไนยามีนภารัตสีสาสัตสีธรรมะพุทโธโมสังโฆยะทบโญนาวราชาฉามาฉาสังฆาปิชาอเกียนาวังสิวิจมันเดรามามี ต้นต่อธมยถาตโยนามิสัพโสพุทธะธรรมะสังคับพุชิมีธรรมโอบรายาวราตัยรตนายามีโนภาัตสีสาดสะส,าสธรรมะบุทธธรโมสังคโคเจตโมนาบุทธธรรมราชสังคัวิชาอากียานะวัาางนีสิวิีจ,จัมะเลรามาน,นามี ทรลม,มาเมื่รตยนมีสับโซพุทธะธรรมะสังฆาพิชฌิณนโมพุทธยายะพุทธาเตลาตานยานมณีนพรัสศีสัตตสุธรรมาพุทธรมะสังาาโฆยะตะวนาวราณาชาสังฆวิชาอากีหานาคทังสีรีจ,จัมรีรามณีทรลต่มาเมื่รติโยมีสับโซ ุทธธรรมสังคบิชฌีนโมอุไายะวราาเอลัตตานนยามีนุพลัสสีสัตสีธรรมะพุทธธรรมสังโคเทเทวนาวธามาสังคบ,มมบิชาอกฮิฮานะาังสิลีจะมนลงนามี คือราตอนี่ม่ฮัตเตยเราไม่สับสูเราไม่สังคับเชมีนโมบุทยยาบุทยแต่ละตนยามีนภรัตสีาสะสุตธรรมาพุทโธธรรมสังโฆ เซาโบนะพุทธบูชามาชาสังฆบูชาอเคียนะว่าทั้งสี่ปลีจะมาดีแรงมันทำมีทุลต่อนะแม่ติย์โยนสุสูพุทธธรรมะสังฆพิชีมีนโมวรทยาวุทาไตรัตนายามีโนภาลสีศาสศาสตสุธรรมา พุทธธโมสังคุยธรรมวนะพุทธวิชามนาวชาสังขาวิชาอคีทานนาวคันทังสีดีเจมายรลียงวนามีธุระโตนาเมฆตโยนาเมีสพโซพุทธธรรมสังขพิชมีนโมวิทยาวุราตจรัตนาายามีนพรัต สีสัดสัตว์สีธรมาบุฒโธโมสังโฆยะวโรนาภราพมาชาสังคาุชากีดานาวะลังสิริจมัมณีรามนามิทุตอต่ออำนมจตยวนมิทับโสพุทธธรรมสังคาุชิมิ นโมพระายาพระาตุไตรัตนาญาีนพรัศสีสาสะสุธรรมาุทโทธรมสังโฆญทบูนะพุทธผูชามัชฌาสังฆวิชาอาคีหานังพระทั้งสิบี่จะมาในรังมามีเทระโตอันมีหัตตโยอันมามีสับโสุีรามาสังฆวิชมีนีโมพระธายาบุะธาตุไตรัตนาญามีนพรัตสีสาส์สุธรรมาุทโทธรโมสังโฆญทบูน์นำพระมัชาสังฆวิชาอาคีหานังพระทั้งสิบที่จะมาในลังมนามี โ้ตอนน้าะีขยุยนย้ามีสับสโซปุถธ,ธรมรมะสังคับพุชฌิมีนโมพุทธายะพุทธาตายลัตตานมณีนพรัตีสัสะา สดธรรมะทโมสังค <f os> ูยันทวนาทำวิชาลำงชาสังฆาวิชาอัคีรานว่าทั้งสิริีจะมันทีราวนามิทุลก็มิให้โยน์มัสัรพสูตรธมาสังคาบิชิมโนมุทายะพระวุทิใตรัตนยามีนพรัสศจัาสะ สุดธรมมพุทธโมสงโคแกววนาบุตรวิชามชาสังฆวิชาอาเคียนา,นะนง,วายนงว่าทั้งสีวรีเจมันเดรามัน,นมีุรตวนามีตโยานามีสัพสูพุทธธรรมสังฆวิเชนีนโมพุทายาบุแตะลัตนิยาน มัน,นีนภพราีสัตว์สัตว์สิธมาพุทธเร้ธม,ม,มสังขุเวนะพุทธบูชามเมตสังฆาบิชาอาคีานังว่าทังสีริจะมาไดเรามานัานมิทรตตนามีหัตอยน่มีสัพโูพุทธธารมาสังฆาบูชมิ นโมพ่ะายาบุษาใจรัต,าะตะนญา,านมณีนพรสีสตาสะสืธรรมาพุทธทธโมสังโฆยราวุโพุทธาภุชามมชัสังคบุชาอัคคีทานังก้าทั่งจิวนิจมจะมเรรเอามานามิธุระตอแตอ่แมตยโยนะมีทับโสซพุทธทาธรรมสังคบุชีมี นโมพุทธายาบุทธาตระตันยามีนพรัสสีสาสสุมาพุทโธมสังโฆยาตงวนาประทํามุชาสังฆบิชายกินนามกระทังสิริมาดีรามณมีเพื่อต่อราให้หติรามีมสัตสนนามาสังกชิมีนโมพุทธายาบุทธาไตระตานยามนีนพรัสสีสาสสุธรมา พุทธโตธรรมโมสังคุยธะบุนะพุทธาวิชามาชาสังฆาวิชาอคีรนานังว่าทั้งสิบลีจะมันเรังวันนี้ธุละโตอนามัยติโยอนามิสัพพโสูปุถามาสังฆาปิชิมีนโมพุทธายาพุทธาแต่รัตตา,านิยานมณีนภรสิกษาสัจส,ส,สีธรรมะพุทธโตธรรมโมสังคุยธะบุนะ พุทธบูชาลมอชาสังฆบิชาอคีทานาวะทั้งสิ่งวิจราเดรามนิมิทุรต่อนามิให้แต่โยนามิสับสพุทธธรรมสังฆวิเชีมีน้ำมูพุทธยาบพุทาใจรัตนายานมณีนวราต์ศีสาสระสีธรรมาพุทธธอรมสงเกรดโพนะพุทธผูชาล้อชาสังฆบิชา อากียานะว่ารังสีฤทิจะมันเดรร์มณามีทุลตะนะเมตตยนะมิสัพโซพุทธะธรรมสังคบุชมีนโมบรัชยะยาวรัตตาตนายาน นี่โนบรารสีสัจส,สัสุลมาพุทธธโทมสังคุยรรมวนะพุทธวิชามาชาสังคาวิชาอักคีทานว่านังสี่ลิยที่จะมาเทนามรนธรมิธุละตุอนามิฮัติโยนามิสัพโสพุทธธรรมสังคาวิชีบินโมวุทายาตะตจลัตตานยานนี่โนบะรสีสัส,สัจสุมาพุทธธโมสังคุยรรมวนะ พุทธวิชามัชฌาสังฆวิชาอาคียานังว่าทั้งสี่ฤิใจมันเดังมันนามีทุตโตะนัมไมฮะตัโยนันมีสัพปโสพุทธะทั้งรักสังฆวิเชนี นโมวัทยาโพธาไตาตรัตนยามนินุพัฐตศีสัตส,สิรมาพุทคโคทษทมวสังคุยระโูนะพูท้าผู้ชามมชาสังฆวิชาอาคีนันังว่าทังสีริจมัมณีลังวดามีทุลตอนัมแตโยนามีสัพโซพุทธธรรมสังฆผู้เชมี นโมพุทยายะุทาใจหลักตันยามีนมพรัตสีศาสตาสตเสธรรมวุทโธรมวัสังโคยันตบูนาาวุทาวุชามองชาสังคาบิชาอัคีธานํำกาทั้งสิบลีจะมันเดลังมณามีธุรตตนาเนี่ยเตยโยนามีสัพโสพุทธธรรมสังคาบูเชมี สัพเพพบุตรสัพเพธรรมสัพเพสังฆาภรพตาปัจเจกนันติยังพลังหัตันจะติเชนาและขมันามิสัพสูสัพเพพบุตรสัพเพธรรมสัพเพสังฆาภรพตาปัจเจกนันติยังพลังหัตันจะติเชนาและขมันามิสัพสูสัพเพพบุตรสัพเพธรรมสัพเพสังฆาภรพตาปัจเจกนันติยังพลังหัตันจะติเชนาและขมันามิสัพสูสัพเพพบุตรสัพเพธรรมสัพเพสังฆาภรพตาปัจเจกนันติยังพลังหัตันจะติเชนาและขมันามิสัพโส พุทธังนี้ธรามาีธรรมะนิเคมีสังคเดระมาีข้าพเจ้าได้เนชาจันทสองยมรามฤบราษาสาโอภพุทธพระมมาานามารสงฆ์บิดมือสุฝันว่าาเรามีรวมแห่งพราเจ้าทรลองเจ้ารเจ้าทองพระยาทรงชมว่าเทสายพามาจะบาดรองค์ตั้งแต่ดีจนถึงจะบรรณาคคดมิสุบมีของด้วยของด,ด,ดูขอเราไปรวมที่สุดแล้วมดดีปรดจงไม่เป็นงุตานอาสรทาน ัตั้งแต่บนสูงก็เ <establishing> ป mm ็นในโลกของพวงโดยที่6กชั้นผมโลกสิบชั้นที่ท่ศทุกฝั่งสูงเนี่ยมันส่กฏจักรวันได้วัที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทั่วหลวงปู่ดุลีเกี่ยวกับขาบเจ้าตั้งแต่ดีไปจนไปนอนาคตพี่เจ้าฟ้าทาจะตุรวันที่สีเพียมเชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดทั้งสิพระเียมเทวธีรวงดูเวียนและบุและสตรีที่เขาบอกว่าสายไปนชาลสารเฉพาะหลวงมุจารัมพระสือมเมืระสมมืองบรรหูเจ้ากุมารีอุปเปการหลายเป็นสีดบทลายแม่พระนีแม่ขา แม่พรผู้ศักดิ์าเพระพลุนแม่คุแพนนารพร้อมเรียคุณถัชรบแลเลืสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าเจ้าคุยถืานไว้ขอที่ได้วาสสารนหลายที่ได้นำได้ไม่ได้นำที่วีนดุขาสรส็จพูงทั้งหมดทั้งสิ่นขอเจ้าดาส่งผมบุญมีให้ข้าเจ้าดาไปแล้วทั้งในดีจนตัวตัทุกคนทุกท่านเถิดข้าเจ้าดีเช่นนั้นสองนจ้อมถืบุญศาสนายงอิพุธพระธรรมาส่งมิตรึกขอรุ่นนาบุญบว คือพูงมาทำมาเจ็บเจ้าทวงเลยส่งไปพูงเผ่าวิสระเผามาจากผาทวงตั้งแต่ดีดจนถึงจะิญอนาคตด้วยสุกร์เรามีวงทวหลงปลุกขาได้ปลุกกำลังบุญบาณศิฟเล็กถัดอันแจกทานสิ่งนี้ขมาบปัญญาเรียากันตีใสใจดิ่ทานเมตตาบีขาของเขาเจ้าเพื่อนำมาใช้เป็นหลังให้มีความเตัวในสุขเรื่องอันนี้นิดขัดเขื่อขั้นตัวเดยขั้นตัวอยู่แล้วขึ้นตัวยี่ขึ้นไปขึ้นชั้นอับอยากของยามหลับของโจไม่มี และก็เราขอจดได้เมืเกิดแก่ข้าเจ้านับแต่บัดนี้จับเจอข้าศึนิพพานเถิดและโดยเฉพาะขณะนี้ขอให้ข้าเจ้ามีข้อตรกลงในการยืนข้าเจ้าดีใช่อาจารย์สอนผู้ยอมรับเหลือรัศาสนาโยบพุทธพระธรรมประสงค์ไปที่ฝังสุดขอรับบ้านนามเรามีลมเต็มรวมแห่งพระเจ้าลงมือทำจุดพระเจ้าลงเลี้ยงสุขภูมพระวิสัชฌ์มหาวิชาโทงตั้งแต่ดี ึหนจักนันนาขโดยโดยมีลมอทั่วลงดูวมโยะที่สุดเขาได้ปรดยที่ของข้าพเจ้าคือสวรขึ้นมละสี่สิบพันสี่งห้า้อแปดสีเก้าเขามาข้าพสี่สิบนสี่งห้ารอยแปดสี่เก้าจะเาเกินในการทหาจีนหว่าในมโนของขาเจ้าในกรบวรที่ขาได้ปรยชที่ของขาเจ้าขึ้นสวเปิดโลกสามารถจงจิตรูปตาางให้เราบนดีนะารบาจะไมได้หน้าจิตจะพอดีจะโล่ไข่พันเุ์ชจริมสาไว้ก่อนต่อควายิงอุปการ แค่ได้เจะเพื่งเกิดใจเข้าใจคอยเขาใจเดิมต้องเจกันแต่ประกาศอะไรจะแบบนี้เถิดอ้างรู้สึกี่โตมีคอยเข้าใจผมสูงนี่คงมีประจากของดูกอวโรลูปมาจากเรียนให้ยาไปชมีระจักจากเของอยู่นี้คงมีประจที่ขุมมีมาจากจากของลูใจสเกียรตั้งลังมีในความสุขการสุขใจรักษาแต่ลูกมาจากไว้สุดๆซาเบสตาสัะไรที่เปิดปเกิดใจจากการทั้งหมดเอาเวลาตัวต้องประสมะสบเฉยๆได้ไม่เป็นต่อการกลนเลย อาิบียประชาตูจะไปสุขเุื่อจะได้แบบแบบเป็นกันเลยอันนี้เขาตูจะไปสุขเุื่อจะได้ไม่ขอสุขใจเลยสเกตตานั่นแบละมีไม่ขอสกใจสุขใจแล้วสตุลจนไม่ขอให้เราบริจบอะไรสินเพื่อีทามีมันตาปิตูนังหัวตูเสียตาตูมันตาปิตาโลข้อสมนี้เจ้าขแกมาดาบิดาขอเขาจ้าให้มาดาบิดาขอจ้าของฝีอิทามียาตินังหัวตูเสียตาตูยาติอยู่ข้อสมนี้เจ้าสนใย่าอยขอเจ้าขอย่าอยขอเจ้าเปนของฝีอิทธามีเขาลุบประชาแยนังหัวตู เซตาตุลูไบชาจาริยาองสูงนี้จ้งมแกแคูไใชเจ้าของข้าเจ้าใครูฮปิชเจาขอข้าเจ้ามีอวางสุขอีทั้งสเปเทวตนนัหตุสุขิตาตุสีเทวาเอาสุขมันนี้นี่จ้งแกให้ยไวยไทยมของสุขอีทั้งสัพเปต้านังหัวตุสเจต้าตุสีเบตาขสูขนี้นจ้าสวยแก่เบไทยเบไทยมีคของสุขอีทั้งสัพเวลีนังหตุสเต้าตุสพีเวรีขอนสูนี้จงเก็บ จ้าคนนี้ทาเจ้าคนนี้ท่างมหนวาของสุที่งสาวัสตานโตตุสวยจัดตัวเปสตาขอสมนี้เจ้สมแก่สักย์เยสัต์ยมีความสุขทั่วหน้ากันเทิน